ขอโอกาสเป็นคำถามทางบ้านนะครับจากคุณโดมเมืองสิงห์ครับทำไมหลวงตาถึงไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า ในเมื่อหลวงตา เพียงครองธาตุขันธ์ละกิเลสละสังโยชน์ไม่มีอุปทานเพราะหลวงตาดับอุปทานขันธ์แล้วเมื่อสิบสี่กุมภาสาธุครับ
สาธุ แต่งตั้งกูอีกแล้วเป็นก็เป็นเป็นอะไรก็ได้เนาะขออย่าเป็นอย่าเป็นรัฐมนตรีก็แล้วกันช่วงนี้เนาะ เนาะ อ่ะ คนที่ชอบก็บอกเป็นคนที่ไม่ชอบก็บอกเป็นอย่างหนึ่งเนาะ เออ เนื้อแท้เราหลวงตาไม่เคยเป็นอะไรหรอกเป็นพระแก่ๆองค์หนึ่งนี่แหละเนาะ เออก็ขออนุโมทนาถ้ามีจิตใจ อ่าที่มีศรัทธาเนาะ
คำถามจากคุณนิพนธ์ครับสอบถามครับเวลาดูลมแล้วเกิดความกลัวกลัวลมหายใจขาดไปกลัวตายสงสัยว่ามันขาดไปแล้วจะเป็นยังไงเราควรจะทำยังไงต่อไปครับ
ลองตายดูเนาะมันอยู่ภาคตายลองตายดูเนาะไหนๆก็จะตายอยู่แล้ว เนาะปล่อยให้มันตายไปซะเนาะเออความตายเนี่ยตายวันนี้ตายพรุ่งนี้ก็คุณค่าเท่ากันแล้วความตายนี่เนาะ เออเสมอกันเพราะความตายเหมือนกันเนาะแต่หลังจากการตายไม่รู้จะเสมอกันหรือเปล่าเนาะ ต้องไปดูที่กรรมละเนาะ เพราะฉะนั้นเนาะอย่าไปกลัวเลยเนาะหลวงตาเมื่อก่อนก็กลัวอย่างเงี้ยพอกลัวตรงนี้ลองตายดูยอมทิ้งดูเนาะเออเออเพราะนั้นเราค่อยจะได้รู้เรื่องพวกนี้ว่าความตายมันเป็นยังไงเนาะสละเป็นสละตายไปเลยเนาะเออนะ
ครับจากคุณโดมเมืองสิงห์ครับขอโอกาสครับดูลมอานาปานสติ ทำไมช่วยป้องกันการเป็นหวัดคัดจมูกได้ครับ
ได้แน่นอนหลวงตาก็บอกแล้วเป็นธรรมโอสถไง อานาปานสติเนี่ยเป็นยารักษาโรค รักษาโรคบางโรคได้ด้วยเนาะเออเนี่ยเรียกว่าเป็นธรรมโอสถเนาะ อ่าอย่าว่าจะเป็นโรคไข้หวัดเลยเนาะเอออ่า อ่าโรคของกิเลสตัณหายังหายเลยเนาะเออเพราะฉะนั้นอานาปานสติถึงมีคุณประโยชน์มากเนาะ อ่า
จากคุณรตนาครับอยากสอบถามปฏิบัติโดยเฉพาะอานาปานสติประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีมีโรครุมเร้าโดยเฉพาะหัวกับตาไปหาหมอสาเหตุแปลกจะเกี่ยวกับการปฏิบัติไหมครับ
เกี่ยวเรียกว่าเป็นสภาวะ เนาะ อ่าซึ่งหลวงตาฝึกใหม่ๆก็เป็นเหมือนกันนี่แหละเนาะเออเป็นอาการเดียวกันบางทีตาผ้ามัวบางทีหัวเนี่ย ตึงเนาะหน้าชาเนาะปวดหัว อ่าเป็นไข้อยู่บ่อยๆตัวร้อนแง่นะแต่ไปหาหมอไปเช็คแล้วก็ไม่มีอะไรเนาะ อ่าเรียกว่าเป็นสภาวะเกี่ยวกับการภาวนาไม่ต้องไปอ่ากลัวไม่ต้องไปสนใจมันเนาะอ่าสาธุการ
จากคุณโผจากหลุมครับฝากถามหลวงตาครับ ทางศาสนาพุทธ มีมารชอบการชักจูงคนไปในทางที่ผิด มารมีจริงไหมครับหลวงตา
มีจริงทุกวันนี้ก็มีเห็นอยู่เนาะเออ ถ้ามาตุคามมารวีกานางมารวีกาจินจายะก็ยังมีอยู่เนาะเห็นไหม เออถ้าจะพูดถึงก็ อ่าก๊อฟไงเนาะก๊อฟนี่ก็ถือว่าเป็นมารถ้าในภาษาธรรมเนาะ เออล้วนมีกรรมต่อกันเนาะทุกวันนี้ก็เห็นไหม ศาสนาเราก็โดนกระทบกระเทียบเยอะแยะมากมายก็ถือว่าเป็นมารอย่างหนึ่งที่เราต้องเผชิญนะเป็นกรรมอย่างหนึ่งเนาะ เออเพราะฉะนั้นมีอยู่ทุกเวลาทุกตลอดแล้วแหละมารนี้เนาะมารที่มีฤทธิ์ที่สำคัญที่สุดน่ากลัวที่สุดคือความคิดของเราเองเนาะไม่มีอะไรหลอกลวงเก่งเท่าความคิดของเราหรอกเนาะเอาวันนี้ก็ เอาเอาอีกคำถาม
ครับช่วยถามหลวงตาหน่อยครับว่าการฝึกอานาปานสติกับฝึกสักแต่ว่ารู้เหมือนกันหรือต่างกันครับ
เออฝึกสักแต่ว่ารู้เป็นความคิดหรือเปล่าเนาะเป็นการฝึกจะฝึกอนาปาก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันมีพลังงานมากกว่ากันมันสมบูรณ์แบบมากมากกว่ากันเนาะเออที่จริงเราก็สักแต่ว่ารู้คือรู้ว่ามันคิดรู้ว่ามันเป็นเวทนาแค่นั้นก็กลับมาสู่ลมก็คล้ายๆกันเนาะแต่อานาปานสติจะสมบูรณ์แบบกว่าเนาะมี มีพลังงานกว่ามีความ มีอานิสงส์มากกว่าเนาะเออวันนี้เนาะหลวงตาก็ขออนุโมทนากับเพื่อนๆที่ถามมาเนาะหวังว่าจะเกิดประโยชน์